สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้สี่โมงแลงแล้วเนาะค่ะเนาะบ่ายสี่โมงแลงค่ะ คุณผู้ชมรู้จักแรงบ่คะไม่ใช่แรงนะคะสี่โมงแลงบ่ายสี่โมงค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าบรรยากาศครึ้มครึ้มเหมือนกับหกโมงเย็นเลยค่ะ ทางบ้านคุณผู้ชมเป็นจังใดกันค่ะ บรรยากาศเป็นฮ้อนฮ้อนเอาเอาเป็นคือจังฝนจะตกเป็นคือจังเหมือนค่ำมืด เหมือนคือจังจะเปลี่ยนฤดูบ่ค่ะคุณผู้ชม ค่ะจินตนาทักทายคุณผู้ชมมื้อนี้จะเอาลาวพัฒนามาฝากกันค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ก่อนอื่นก็ทักทายคุณผู้ชมถามข่าวถามข้าวกันก่อนเนาะค่ะ คุณผู้ชม ว่าทางบ้านเป็นจังไดค่ะ อยู่ดีสบายมันเสมอมันเกื้อเก่ากันบ่ค่ะ คุณผู้ชมเว้าคือหมอลำเพิ่นว่ากันเด้อค่ะ <laughs> ทักทายคุณผู้ชมค่ะ ตอนแลงตอนค่ำเนาะค่ะ เป็นลาวพัฒนาอ่าจินตนาจะฟ้าวลงให้เบิ่งมื้อนี้เบิ่งให้ทันเด้อค่ะ คุณผู้ชม ผู้บ่เคยเบิ่งว่าห่วยคือลงบ่ตรงเวลาแท้เนาะค่ะ แม่นค่ะ คุณผู้ชมจินตนาบ่ค่อยตรงเวลา เป็นคนที่ไม่มีระเบียบเนาะค่ะ เป็นคนที่ไม่มีระเบียบ เพราะว่าจัดเวลาไม่เป็นค่ะ คุณผู้ชม เอาว่างยามใดลงยามนั้นเนาะค่ะก็เลยคุณผู้ชมจักสิเบิ่งยามใดถ้าเทื่อว่างตอนตีสามตีสี่อยากเบิ่งแล้วก็กลางวันนอนกลางคืนไปอ่าขายของจังซี่นะคะก็เลยกลายเป็นว่าบ่ได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะก็เสียโอกาสนะคะ จินตนาเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรไม่มีระเบียบในการจัดเวลานะคะ เพราะว่าเอาโอกาสว่างค่ะ ยอมรับค่ะคุณผู้ชมใจจินตนาอยากเฮ็ดแบบนั้นค่ะ อยากอยากลงเป็นเวลานะคะ คุณผู้ชมลาวพัฒนาเคยลงเวลาไหนก็อยากลงเวลานั้นสินะคะ แต่ก็ด้วยภาระเยอะแยะค่ะ คุณผู้ชมคันสิตื่นเช้าๆมาเพื่อลงแนวทางอย่างเดียวค่ะ คือไม่ต้องกวาดบ้านไม่ต้องถูบ้านเลยค่ะ สังเกตค่ะ คุณผู้ชม จินตนาจะให้เนียบทุกที่เลยค่ะ เคยเนียบยังไงก็เนียบเหมือนเดิมค่ะ คุณผู้ชม จะให้เป็นระเบียบค่ะ คุณผู้ชมทึ่งมือนี้ก็เป็นวันพระค่ะ ดอกไม้ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ก็จะเป็นประมาณว่าอ่าต้องให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างก่อน แล้วค่อยมานั่งทำงานอย่างมีความสุขค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าบ่ได้เอาหน้าตามาลงนั่งคุยกับคุณผู้ชมให้ได้เบิ่งค่ะ จินตนาช่วงนี้ รู้สึกบ่ค่อยสบายค่ะ คุณผู้ชม แต่ก็ฝืนๆค่ะ สังเกตเอาเด้อค่ะ คุณผู้ชม สังเกตว่าจินตนามักจมค่ะ จมช่วงนี้เนาะค่ะ เพราะว่าบางทีบางอย่างสิ่งบางอย่างอยู่ในจิตใจเรามันมันมันไปหมดอะค่ะ คุณผู้ชม มันลุมไปหมดนะคะเทิงสุขภาพนำก็เลยจักสิเว้าหยังจังสิม่วนจังซี้นะคะ คุณผู้ชมกลายเป็นจมค่ะ จินตนาขอโทษหลายๆเด้อค่ะ คุณผู้ชม ที่เขามาฟังแล้วก็มาเบิ่งแทนที่จะได้เบิ่งแนวหมานๆกลับมาได้ยินเสียงจมเนาะค่ะบ่มีไผอยากฟังเด้แม่นบ่แต่ขนาดได้ยินเสียงจมเสียงเว้าซื่อๆก็ตาซังแล้วเนาะค่ะบ่เป็นคนในครอบครัวแต่คนในครอบครัวจมก็บ่แฮง เอาค่ะคุณผู้ชมจินตนากราบขอโทษหลายๆค่ะกราบขออภัยในบางสิ่งบางอย่างที่บ่ถูกใจคุณผู้ชมเนาะค่ะ อ่าขอคอมเมนต์ในเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะมื้อเช้าเห็นคอมเมนต์มาอยู่แต่ว่าจินตนายังบ่ได้อ่านหยังเลยค่ะคุณผู้ชม อ่า ก็ ไปขับรถวนหาแนวมองจะมองจะลงแนวทางค่ะคุณผู้ชม มองจะไปถ่ายคลิปเนาะค่ะแต่บรรยากาศมันไม่ให้ค่ะคุณผู้ชมไปอยู่ข้างทางจังซี่ค่ะ อ่ารู้สึกว่ารถวิ่งเยอะแยะนะคะเสียงรบกวนเยอะแยะเลยค่ะมันเป็นกลางวันเนาะค่ะเนาะมันบ่แม่นกลางคืนที่แบบที่บรรยากาศ เหมือนบ้านเฮาอยู่ในทุ่งนาบรรยากาศจังซี่นะคะคุณผู้ชมจินตนาอยู่บ้านเซา มันก็เลยบ่ได้บรรยากาศบ่ได้ฟีลปานใดเนาะค่ะก็อดสาฟังเด้อค่ะคุณผู้ชมอดสาเบิ่งเอาค่ะเบื่อภาพเก่าๆก็ อดสาเบิ่งเอาจินตนาบ่มีมุมไปถ้าเป็นหลังบ้านก็รกมากค่ะคุณผู้ชม ตั้งแต่ทำ YouTube รกมากค่ะ กะพ่อเบิ่งแหน่ตาหนาบาทเนาะค่ะเนาะกะเบิ่งตั้งแต่หม่องมันเป็นตาเบิ่งนี่ล่ะค่ะ <laughs> บ่อยากเอาแนวขี้ร้ายคุณผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะเอาค่ะอาชีพก็คือเสริมสวยค่ะคุณผู้ชมแต่ก็อ่าแพ้เคมีจึงหันมาทำ YouTube ค่ะเอาจินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชมอย่าหาว่าจินตนาเว้าหลายเด้อค่ะคุณผู้ชมมันบ่ถึงเวลาค่ะ เวลาให้มันได้ ห้าหก นาทีค่ะคุณผู้ชมคลิปหนึ่งมันต้องได้แปดนาทีประมาณนี้ค่ะทุกคนจะทำเหมือนกันแต่ว่าการเว้าเพิ่นมันบ่คือกันเนาะค่ะเนาะเพิ่นจะมีเว้าทักษะการเว้าบ่คือกันจินตนาก็บ่รู้สิว่าจั่งใดค่ะ บ่มีหมู่มีพวกก็เลยบ่ได้แลกเปลี่ยนเนาะค่ะคุณผู้ชมอยู่คนเดียวไปคนเดียวมาคนเดียวค่ะ ก็เลยเป็นเวลาจะเข้าไปเบิ่งคนนั้นคนนี้ก็น้อยลงค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็ขอโทษขออภัยค่ะคุณผู้ชมที่เว้าไปแล้วคุณผู้ชมเบื่อนะคะ เอา เลื่อนไปเบิ่งแต่เบิ่งแต่ตัวเลขก็ได้ค่ะคุณผู้ชม รอมือดีเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเดี๋ยวให้สุขภาพดีขึ้นจิตใจก็ดีขึ้นดูแลสุขภาพด้วยนะคะคุณผู้ชม อย่าให้สุขภาพมัน พาจิตใจเรามัวหมองไปด้วยค่ะถ้าเฮาบ่สบายจิตใจเฮาก็ เหี่ยวห่อไปนำเนาะค่ะมันจะกลายเป็น เหมือนอารมณ์ไม่ค่อยมีความสุขไม่สนุกสนานนั่นสินะคะคุณผู้ชมเสียงเพลงยังบ่ได้ฟังเลยค่ะคุณผู้ชมเคยร้องเพลงม่วนจินตนาร้องเพลง อ่าเคยเคยขึ้นเวทีมาประจำค่ะคุณผู้ชม แต่ทุกวันนี้มันไม่ไปเลยค่ะคุณผู้ชมด้วยบรรยากาศด้วยอารมณ์ด้วยสุขภาพค่ะนี่แหละเขาเอิ้นว่าคนบ่ฮักเจ้าของเนาะค่ะดูแลแต่คนอื่นตัวเองไม่ได้ดูค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมไปเบิ่ง ลาวพัฒนาค่ะของผู้ใดปังแน่ค่ะคุณผู้ชมจินตนาจะเอาปูโคราชไปกันกับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม จะจับคู่กันแบบนี้เลยนะคะต่อไปค่ะจินตนาจะเฮ็ดแบบนี้เลยเพราะว่ามีแค่เก้าเซียนเก้าอาจารย์ค่ะคุณผู้ชมที่อยู่ทางช่องจินตนาค่ะเพราะว่า ของมาดามจินตนากะ บ่เพิ่นบ่รบกวนเพิ่นค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเพิ่นเพิ่นต้องลงช่องเพิ่นก่อนเนาะค่ะจังค่อยไปไปแคปเอาอยู่ในช่องเพิ่นทีนี้เวลามันไม่ตรงกัน จินตนาก็เลยทวงเวลาไปบางมือลงจนเกือบเที่ยงบ่ายค่ะคุณผู้ชมนะคะมันไม่ทันกันเอาค่ะคุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางเลยค่ะ ค่ะลาวพัฒนาค่ะของปู่โคราชค่ะคุณผู้ชม วันที่สี่นะคะ วันที่สี่ตุลาคมค่ะพรุ่งนี้วันศุกร์ค่ะคุณผู้ชม เป็นวันศุกร์เนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาของวันศุกร์ค่ะ ปู่โคราชให้วิ่งบนแปดวิ่งล่างเก้าค่ะ วิ่งบนแปดวิ่งล่างเก้า แล้วก็จับคู่ให้ค่ะคุณผู้ชม จับคู่ก็คือแปดเก้า เก้าเก้า แปดศูนย์ เก้าศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง แปดสอง เก้าสอง ค่ะ ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม อ่างวดนี้เพิ่นลืมเน้นบ่ค่ะคุณผู้ชม ปกติปู่จะเน้นมาให้ได้ค่ะว่าเน้นบนหรือล่างเนาะค่ะเนาะแต่ส่วนมากนะคะ จินตนาเท่าที่เขียน แนวทางของปู่ค่ะ เห็นเพิ่นเน้นล่างค่ะคุณผู้ชม นะคะ เน้นเน้นที่เก้านี่ค่ะ แต่ว่าก็ชนกันเยอะนะคะคุณผู้ชมหลักแปดเนี่ยก็ชนกันเยอะค่ะ หรือว่าจะเด่นทั้งสองค่ะ คุณผู้ชมก็ใส่พิจารณาเอาค่ะ คุณผู้ชม ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะค่ะ คุณผู้ชม เบิ่งเอาค่ะ มักตัวใดจังค่อยนำไปค่ะ คุณผู้ชม <coughs> นะมักตัวใดก็เอาไปลงทุนค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ชอบก็ผ่านค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางที่ ที่เพิ่นให้มาคุณผู้ชมนี่อ่าก็ได้เห็นเนาะค่ะ คุณผู้ชมว่าที่ที่ผ่านมาเขาตลอดค่ะ คุณผู้ชมเข้าต่อเนื่องก็มีค่ะ เขาต่องวดต่องวดเนาะค่ะ แต่ก็มีหลุดบ้างเลยค่ะ คุณผู้ชมย่ำหลุดกับหลุดหลุดคือหลุดค่ะ เขาคือเขาค่ะ คุณผู้ชม นะคะ ของปู่โคราชนี้เคยเข้าต่องวดต่องวดเลยค่ะ คุณผู้ชม นะคะ แล้วก็ อ่างวดที่ผ่านมาของเพิ่นหลุดไปค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยหลุดไปค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวจินตนาจะเอาของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ด้วยค่ะ คุณผู้ชม เอาแคปหน้าจอค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวจะลงต่อค่ะ ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์เนาะค่ะเดี๋ยวจินตนาหาก่อน จินตนาเป็นวินวินค่ะ คุณผู้ชมเป็น เป็นเบอร์เบอร์เนาะค่ะ เป็นบ่จำอีหยังค่ะ เอา แมวก็ได้ หนีเด้อ ดื้อหลายดื้อดื้อ ค่ะของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ คุณผู้ชม ปึ๊บของอาจารย์ยอดเข้าสองงวดแล้วเด้อค่ะ คุณผู้ชมเด้อ เข้าสองงวดแล้วค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นให้ซีโตมาพร้อมเด้ค่ะ คุณผู้ชม อาจารย์ยอดบุรีรัมย์เนาะค่ะ งวดนี้ให้วิ่ง อ่า งวดวันที่สี่นี้ค่ะ คุณผู้ชม อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ให้วิ่งเก้ากับหกค่ะเก้ากับหกชนกันหลายหลายค่ะ คุณผู้ชม แต่ อืมส่วนมากผันมีเจ็ดมีสี่มีหาไปคุณเนาะค่ะเนาะของอาจารย์ยอดนี่แปลกๆค่ะ คุณผู้ชมไปตามแปลกเพื่อนนะคะกับเขาอยู่เนาะค่ะ คุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้ตรงกับวิ่งอยู่ค่ะนะคะ แต่อันนี้เก้า เก้ามีแต่เก้าเก้าค่ะ คุณผู้ชม เอาวิ่งเก้ากับหกค่ะคุณผู้ชม เก้าบนล่างสี่เอ้ยเก้าบนล่างหกค่ะจับคู่ให้สามเจ็ดหกเจ็ดเป็นตัวเด่นตัวเน้นค่ะคุณผู้ชมส่วนเจ็ดศูนย์ สี่ห้า เก้าเก้าเป็นตัวรองนะคะไปกับบนอ่าไปกับบนล่างด้วยค่ะคุณผู้ชมอันนี้ค่ะ แต่ว่าเก้าบนเก้าเก้าอาจจะไปบนไหมค่ะคุณผู้ชมนะคะล่างหก อ่า แต่ว่าผันไปเน้นสามเจ็ดเนาะค่ะเนาะเอาไปตามเพื่อนละค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สามตัวค่ะมีสี่หางค่ะคุณผู้ชม เก้า สาม เจ็ด สอง หก เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้าแล้วก็สี่ตัวมีสามชุดค่ะคุณผู้ชม แปด สอง หก เจ็ด แปด สี่ เจ็ด ศูนย์เอ้ยหก สี่ เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ ห้าค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นชุดสี่ตัวนะคะคุณผู้ชมมีสามชุดค่ะ สี่ตัวมีสามชุดด้วยกันค่ะคุณผู้ชม นะคะแล้วก็สามตัวค่ะคุณผู้ชมมีสี่ชุดด้วยกันค่ะสามตัวนะคะ เอาค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับแนวทางของปู่โคราชแล้วก็อาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะที่เอามาวางทางช่องให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันค่ะจินตนากะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะทั้งอาจารย์ยอดแล้วก็ปู่นะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมค่ะที่เข้ามาดูแนวทางขอให้มาให้ปังทุกคนเด้อค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาวันที่สี่วันศุกร์ให้ได้มีเงินใส่ในเสาร์อาทิตย์นำนะคะคุณผู้ชมขอให้มีความสุขทั้งกายและใจทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ